วันนี้มีมาพัสดุมาเป็นซองนะคะ เดี๋ยวมนแกะ วันนี้เราไลฟ์สดกันนะที่เพจมนตรามหารานีเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าส่งมาจากเอ่อศรีราชาชลบุรีนะคะ ศรีราชาชลบุรี แกะกันเลยนะ ห่อมาสองชั้นด้วย อึบ โอ้ไม่ใช่สองแล้ว กี่ชั้นสามหรือเปล่า
สอง
อ๋อเป็นสองนี่แหละ แต่ว่าแบบเขาพับมาอย่างดี เป็นผ้าถุง ผ้าถุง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  งานสามตะกอนะ งานสามตะกอนะคะ ลูกค้า ผ้างานสามตะกอนะคะ นี่อ่ะ
สวยมาก
สวยนะ ผืนที่หนึ่ง ผ้างานสามตะกอ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวแยกก่อน อันนี้ก็ ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ มันเป็นพวกเนื้อฝ้าย อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ ไม่ใช่ อันนี้ ใช่ สามตะกอ งานสามตะกอ นี่เหรอ อุ้ยอันนี้เฟดเสียดายจังเลย เห็นไหมเก็บนานอะ จนผุแล้วอะเนี่ย เก็บจนผุแล้วอะลูกค้า เสียดายเนาะ เนี่ย
เราจะเอาไปตัด
เอามาทำอะไรได้
ตัดออก
เออ มันเป็นผ้าถุงเด็กอะเนี่ย มันเป็นไหมแท้นะ เป็นผ้าถุงเด็ก แต่ว่ามันใช้แบบเอามาขายก็เดี๋ยวโดนลูกค้าว่าไง ไม่ใช่อะไรหรอกนึกออกปะ เอามาขายก็เดี๋ยวจะโดนลูกค้าว่าว่าเออแบบ เนี่ย เป็นขาดเป็นเฟด นะ
มี
เป็น
มีอันนี้ด้วย มีแบบ เป็นที่เอ่อตำหนิอ่ะ นั่นน่ะเห็นไหมอ่า
ไหนเนี่ยนะอืมใช่ งั้นแยกไว้ตรงนี้แล้วกัน ได้กี่ผืนแล้วเรามาดู เป็นงานสามตะกอซะส่วนใหญ่เนาะ ได้สามผืนแล้ว อันนี้ผืนที่สี่ อืม โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรารับชมกันนะ ที่เพจมนตรามหารานีนะคะ มนไลฟ์เวลาเดิมนะคะ ช่วงเอ่อช่วงที่มนไลฟ์ซะส่วนใหญ่มนก็จะไลฟ์วันอาทิตย์นะคะ เย็นวันอาทิตย์เนี่ยประมาณเอ่อ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เวลาหกโมงเย็นเนาะ แล้วก็วันนี้วันพุธเราก็จะมีไลฟ์กันด้วยนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ถ้าท่านไหนมีผ้าไหมที่ต้องการจะขายก็ส่งมาขายให้เราได้เลยที่เพจมนตรามหารานี และท่านไหนที่ต้องการจะช้อปปิ้งผ้าไหมหรือต้องการจะซื้อผ้าไหมในราคาย่อมเยานะคะ มนฝากเพจของมนนะคะ เพจมนตรามหารานีนะคะ ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ